หลังจากที่พระเอกไม่ยอมเล่าเรื่องของเพลินให้นางเอกรู้ นางเอกนั้นก็เสียใจมากแล้วก็ลุกขึ้นเพื่อจะกลับไปที่ร้าน แต่ว่าพระเอกก็ได้คว้ามือนางเอกเอาไว้ แล้วก็บอกว่าเขาจะเล่าให้ฟังทุกอย่าง ถ้าหากว่าเธอต้องการฟังจริงๆ แต่ว่าในตอนนี้นางเอกก็ไม่อยากจะฟังแล้ว เธอก็เลยขอตัวกลับบ้านก่อนและในขณะเดียวกันนั้นเพลินก็ได้มาหาเดนิสที่บ้าน แล้วก็เล่าให้กับเดนิสฟังว่าที่ผ่านมาเธอไม่ได้นอกใจพระเอก แต่ว่าเดเมตเป็นคนวางแผนสร้างเรื่องขึ้นมาทั้งหมด ทำให้พระเอกเข้าใจผิดว่าเธอนั้นนอกใจเขา เดนิสได้ฟังก็ไม่พอใจมาก ที่น้องสาวของเขาเป็นคนแบบนั้น แล้วเพลินก็หลอกถามเดนิสเพื่อต้องการข้อมูลระหว่างพระเอกกับนางเอก แต่ว่าเดนิสนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรออกไป เพลินก็ยังถามกับเดนิสอีกว่าเดนิสแอบชอบนางเอกอยู่ใช่ไหม เดนิสก็บอกว่ามันเป็นอดีตไปแล้ว แล้วเพลินอยากรู้ไปเพื่ออะไร และก่อนที่ทั้งคู่จะคุยกันต่อ อาซุมานก็ได้มาที่บ้านของเดนิส เพลินก็เลยขอตัวกลับไปก่อน ส่วนทางด้านของพระเอกเขาก็ได้พยายามง้อนางเอก โดยที่เขาก็ได้บอกว่าตอนนี้เรื่องของเพลินมันไม่อยู่ในหัวของเขาแล้ว ตั้งแต่เลิกกันไปเขาก็ไม่เคยเจอหรือว่าโทรคุยกันเลย เขาก็เลยไม่อยากจะให้นางเอกไปสนใจในเรื่องของอดีต แต่ว่านางเอกนั้นก็ไม่ฟังครับ แล้วก็ยังคงงอนพระเอกที่ไม่ยอมบอกความจริงกับนางเอก และก็ไม่เล่าอะไรให้เธอฟังเลย เธอก็เลยเดินหนีพระเอกไปส่วนทางด้านอาซุมานเธอก็ได้ถามเดนิสว่าเพลินมาทำไมที่นี่ เดนิสก็เลยเล่าให้ฟังว่าเพลินคือรักแรกของพระเอก ก่อนที่จะมีปัญหาแล้วก็เลิกกันไปเมื่อเจ็ดปีก่อน อาซุมานก็เลยคิดว่าเพลินคงจะกลับมาหาพระเอกอีกครั้ง และก็ตั้งใจจะแย่งพระเอกไปจากนางเอกแน่ๆ เธอก็เลยถามกับเดนิสว่าได้บอกความจริงไปไหม ว่าพระเอกกับนางเอกไม่ได้แต่งงานกันจริงๆ เดนิสก็บอกว่าเขาไม่ได้พูดเรื่องนั้น อาซุมานนั้นก็เลยสบายใจขึ้นที่เดนิสยังไม่ได้พูดอะไรออกไป แล้วหลังจากนั้นทั้งคู่ก็นั่งเล่นกีตาร์ร้องเพลงด้วยกันอย่างสนุกสนาน จนในวันรุ่งขึ้นอาซุมานก็กลับมาที่บ้านแล้วก็ได้คุยกับฟาโทส ซึ่งในตอนนี้ฟาโทสก็กำลังเครียด เพราะว่าวันก่อนทาริก็ได้มาสารภาพรักกับเธอด้วย เธอเองนั้นก็กังวลใจมาก เพราะว่าเธอนั้นก็เคยเป็นแฟนกับเอนจินมาก่อน แถมในตอนนี้เธอก็กำลังเชียร์ทาริกับมานามิให้คบกันอยู่ด้วย มันก็เลยทำให้เธอไม่รู้ว่าจะต้องทำหน้ายังไงเวลาเจอกับทาริกหลังจากนี้แล้วทันใดนั้นเองเจ้าหน้าที่จากศาลที่ถูกสั่งให้มาเก็บเงินค่าเทอมของอาซุมานก็ได้มาที่บ้าน เพราะว่าที่ผ่านมาอาซุมานก็ได้เอาเงินที่นางเอกให้ไปจ่ายค่าเทอมไปซื้อของฟุ่มเฟือยซะหมด มันก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่ต้องมายึดของมีค่าในบ้านไปส่วนทางด้านพระเอกก็ได้เข้ามาคุยกับเอนจินว่าเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับเพลินแล้ว เพียงแค่เขารู้สึกผิดที่เคยทิ้งเพลินไปโดยที่เธอไม่ได้เป็นคนผิด เขาก็เลยจะไปหาเพลินแล้วก็คุยกับเธออีกครั้งซึ่งในตอนนี้ฮาคานกับเดเมตเองก็ไปคุยกับเพลินเหมือนกัน โดยเพลินก็ได้บอกว่าเธอเล่าความจริงกับพระเอกแล้ว รวมถึงเรื่องที่เธอทำแท้ง ซึ่งที่จริงแล้วมันก็เป็นเพียงเรื่องที่เธอแต่งขึ้นมาเพื่อสร้างความกังวลใจให้กับพระเอก แล้วทั้งหมดมันก็คือแผนการที่ฮาคานต้องการให้เพลินเข้าใกล้พระเอกมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็สร้างความแตกแยกให้พระเอกกับนางเอกนั่นเองครับและในระหว่างที่ฮาคานกับเดเมตกำลังคุยกับเพลินพระเอกก็ได้มาพอดี ฮาคานก็เลยรีบพาเดเมตไปหาที่ซ่อนเพื่อจะไม่ให้พระเอกเห็น แล้วหลังจากนั้นพระเอกก็ได้คุยกับเพลิน โดยเขาเองก็ได้ขอโทษ แล้วก็รู้สึกเสียใจจริงๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นในอดีต เพลินก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร มันเป็นเรื่องอดีตไปแล้ว แล้วเพลินก็เลยถามพระเอกว่าไปเจอกับนางเอกได้ยังไง พระเอกก็เลยตอบว่าเรื่องนี้มันยาว แต่ว่าเขากับนางเอกก็มีความสุขกันมากในตอนนี้ และเขาเองก็รักนางเอกมากๆ ซึ่งเมื่อพูดเสร็จพระเอกก็ได้ขอตัวกลับส่วนทางด้านอาซุมานก็ได้ไปหานางเอกที่ร้าน แล้วก็บอกว่าเมื่อวานเพลินมาที่บ้านของเดนิสด้วย อาซุมานบอกให้นางเอกระวังเพลินเอาไว้ เพราะว่าเธอคิดว่าเพลินคนนี้ไม่ธรรมดา แล้วก็จะต้องเอาเรื่องปวดหัวมาให้กับพระเอกนางเอกแน่ๆ แต่ว่านางเอกก็บอกว่าคงไม่เป็นอย่างนั้นหรอก เพราะเธอก็รู้มาว่าเพลินคงจะอยู่ในเมืองอีกไม่กี่วันแล้ว แล้วก็จะไม่กลับมาที่นี่อีกซึ่งหลังจากนั้นฟาโทก็ได้เดินมาบอกนางเอกในเรื่องหนี้ค่าเทอมของอาซุมานให้กับนางเอกรู้ นางเอกได้ฟังแบบนั้นก็เลยโกรธอาซุมานมากที่เอาเงินไปแต่ไม่เอาไปจ่ายค่าเรียน แล้วก็เอาไปใช้อย่างอื่นจนต้องถูกตามทวงหนี้แบบนี้ อาซุมานก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเธอจะหางานทำเพื่อจะเอาเงินมาจ่ายใช้หนี้ในครั้งนี้เองส่วนทางด้านของเดนิสเขาก็ได้ไปหาเดเมตในที่ทำงาน และเขาก็ได้ถามเดเมตว่าทำเรื่องแบบนั้นกับเพลินจริงเหรอ เดเมตก็เลยบอกว่าที่เธอทำไป เพราะว่าความรักที่มีต่อพระเอกมันบังคับให้เธอทำแบบนั้น และมันก็เหมือนกับเดนิสที่เอารูปในแฟลชไดรฟ์ไปให้กับพระเอกดู เดนิสก็เลยบอกว่ามันไม่เหมือนกันนะ เขาไม่ทำอะไรลับหลัง แล้วก็ทำแผนสกปรกเหมือนอย่างที่เดเมตทำหรอก เดเมตก็เลยบอกกับเดนิสว่าเอาไว้สักวันหนึ่งเถอะ เดนิสก็จะรู้ว่าการที่ความรักมันบังคับให้เราต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มันมามันเป็นยังไงซึ่งหลังจากนั้นเดนิสก็ได้ออกมาจากห้องทำงานของเดเมตแล้วก็ได้เจอกับพระเอก เขาก็เลยนั่งคุยกับพระเอกต่อ พระเอกก็เลยถามเดนิสว่าคุยอะไรกับเดเมตหรอ เดนิสก็เลยบอกว่าเขามาคุยเรื่องของเพลินนั่นแหละ พระเอกก็เลยบอกว่าไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น ตอนนี้เขามีแค่นางเอก เดนิสก็เลยบอกกับพระเอกว่าอย่าลืมนะ การแต่งงานของพระเอกกับนางเอกมันเป็นแค่เรื่องหลอก พระเอกก็เลยตอบกลับเดนิสว่ามันก็แค่ตอนนี้เท่านั้นแหละและหลังจากนั้นพระเอกก็ได้เดินไปหาเดเมต เดเมตก็เลยขอโทษพระเอกในเรื่องของเพลิน พระเอกก็เลยบอกว่าเขาไม่สนใจอะไรแล้ว และก็ไม่อยากฟังคำแก้ตัวอะไรทั้งนั้น เขาเพียงแค่มาบอกว่าเขาจะไม่มีวันให้อภัยเดเมตเป็นอันขาดกับทุกอย่างที่เธอทำลงไป ซึ่งเมื่อพูดจบพระเอกก็เดินออกไป ทำเอาเดเมตได้แต่ร้องไห้เสียใจมาก ที่พระเอกโกรธแล้วก็เกลียดเธอแบบนี้และหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ไปนั่งประชุมโปรเจกต์ใหม่ของบริษัทกับเอนจินและก็ซีฮานผู้ที่ร่วมรับผิดชอบโครงการนี้ โดยที่พระเอกนั้นก็ไม่รู้ว่าซีฮานนี่แหละเป็นนกสองหัวที่คอยเอาข่าวมาบอกให้กับฮาคานนั่นเองแล้วหลังจากที่ซีฮานคุยงานกับพระเอกเสร็จเขาก็ได้ไปเจอกับฮาคานแล้วก็รายงานต่อว่าตอนนี้พระเอกกำลังจะดำเนินการอะไรบ้าง มันก็เลยทำให้ฮาคานรู้การเคลื่อนไหวของพระเอกทั้งหมด แล้วก็นำมาวางแผนการเพื่อจะทำลายพระเอกต่อไปต่อมานางเอกก็ได้ไปสอนทำขนมที่เวิร์กช็อปจนเธอสอนเสร็จเพลินก็เพิ่งมา นางเอกก็เลยถามกับเพลินว่าเธอไม่ได้ย้ายไปอยู่ที่อื่นหรอ เพลินก็เลยบอกว่าเธอเปลี่ยนใจแล้ว เธอจะไม่ย้ายไปไหนแล้วก็จะอยู่ที่นี่ ซึ่งหลังจากนั้นเพลินก็ชวนนางเอกไปกินข้าว เพราะว่าเธอเองก็มีเรื่องอยากจะคุยกับนางเอกและเมื่อนางเอกกับเพลินไปถึงที่ร้านอาหาร เพลินก็ได้ถามนางเอกว่าได้รู้เรื่องเธอกับพระเอกในอดีตมาแล้วหรือยัง นางเอกก็เลยบอกว่าพระเอกเล่าให้เธอฟังเท่าที่จำเป็นแล้ว ไม่ต้องห่วง เธอไม่ได้โกรธอะไรเพลินเลย เพราะว่าเธอก็ไม่รู้จักกับเพลินด้วยซ้ำ ซึ่งหลังจากนั้นเพลินก็ได้ถามถึงบูรุต โดยเธอก็ได้พยายามถามเพื่อจะให้นางเอกชวนเธอไปที่บ้าน เพื่อจะไปเจอกับบูรุต และนางเอกเองก็ไม่มีทางเลือก ก็เลยต้องยอมชวนให้เพลินไปที่บ้านในคืนนี้ โดยหลังจากนั้นนางเอกก็ได้โทรไปเล่าเรื่องนี้ให้กับฟาโทสฟังว่าเธอถูกเพลินบังคับทางอ้อมให้ชวนไปที่บ้าน ฟาโทสก็เลยบอกว่าเพลินเนี่ยมันร้ายจริงๆนะ แต่ว่าฟาโทสก็ได้บอกให้นางเอกลองแสดงให้เพลินเห็นว่าเธอกับพระเอกมีความสุขกันมาก จนเพลินก็ทนไม่ไหวแล้วก็จะกลับไปเอง นางเอกก็เลยตกลงตามนั้นซึ่งต่อมานางเอกก็เลยเตรียมอาหารแล้วก็จัดบ้านเพื่อต้อนรับเพลินนะครับ และเมื่อพระเอกกลับมาก็เห็นว่าเพลินมาที่นี่ เขาก็เลยตกใจอย่างมาก นางเอกก็เลยบอกว่าเธอเป็นคนชวนเพลินให้มาที่นี่เองแหละ และเมื่อบูรุตลงมาจากห้องเพลินก็เลยพยายามเข้าไปตีสนิท แล้วก็ชวนบูรุตเล่น แต่ว่าบูรุตนั้นก็ไม่สนใจครับ แล้วก็ขอขึ้นไปนอนก่อน เพลินก็เลยรู้สึกเสียหน้า แต่ว่าเธอเองก็ยังมีแผนสำรองแผนอื่นอีก โดยเพลินก็ได้แอบเอารูปคู่ของเธอกับพระเอกในสมัยก่อนติดตัวมาด้วย แล้วเธอก็รอจังหวะที่พระเอกกับนางเอกไม่อยู่เพื่อเอาไปสอดไว้ในหนังสือบนชั้นหนังสือของพระเอก แล้วเมื่อนางเอกลงมาจากการพาบุรุษเข้าไปนอนแล้ว เพลินก็แกล้งทำเป็นบอกให้นางเอกลองอ่านหนังสือเล่มนี้ดูสิ แล้วเพลินก็ได้ขอตัวกลับซึ่งหลังจากนั้นนางเอกก็ได้หยิบหนังสือดูแล้วก็พบว่ามีรูปคู่ของพระเอกกับเพลินอยู่ในนั้น แถมข้างหลังก็ยังมีข้อความบอกรักพระเอกด้วย นางเอกก็เลยถามพระเอกว่านี่คืออะไร พระเอกก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่ฝีมือของเขานะ เพราะว่าเขาไม่มีทางเอารูปมาซ่อนไว้ในหนังสือแบบนี้หรอก นางเอกก็เลยรู้ว่านี่เป็นฝีมือของเพลินแน่ๆ แล้วเธอเองก็คงจะต้องเหนื่อยกับเรื่องปวดหัวที่จะตามมาทีหลังเพราะเพลินแน่นอนส่วนทางด้านของเดเมตเองก็พยายามจะหาทางออกจากบ้านของฮาคารแล้วก็ยุติเรื่องทั้งหมดนี้ให้ได้ โดยเธอนั้นก็แอบเอาเครื่องบันทึกเสียงมาติดไว้กับตัว แล้วก็แกล้งเดินไปถามฮาคารว่าเขาฆ่าเดเมียยังไง ฮาคารนั้นก็ไม่ยอมเล่า เดเมตก็เลยพยายามพูดแหย่เขาไปเรื่อย จนฮาคารนั้นก็ทนไม่ไหว เขาก็เลยระเบิดออกมาแล้วก็พูดออกมาทั้งหมดว่าเขาฆ่าเดเมียยังไงซึ่งเมื่อฮาคารพูดเสร็จเดเมตก็หัวเราะ ฮาคารนั้นก็เลยคิดว่าเดเมตคงจะบ้าไปแล้ว เขาก็เลยขึ้นไปบนห้อง ซึ่งเดเมตนั้นก็เสียใจมาก เมื่อได้ยินขั้นตอนการวางแผนฆ่าเดเมียกับเซเนฟอย่างโหดเหี้ยม แต่ว่าเธอนั้นก็ได้หลักฐานชิ้นสำคัญที่ออกมาจากปากฮาคารเองอยู่ในเครื่องบันทึกเสียง แล้วเธอเองก็คิดว่าหลักฐานชิ้นนี้แหละ มันจะเป็นหลักประกันแล้วก็อาวุธสำคัญที่จะทำให้เธอรอดมาจากฮาคารได้ส่วนทางด้านอัสสุมานเธอก็ได้มาที่บาร์ของเดนิส โดยในระหว่างนั้นเดนิสก็เห็นลูกค้าชายคนหนึ่งในร้าน มองมาที่อัสสุมานตลอด เขาก็เลยบอกให้พนักงานในร้านว่าคราวหน้าห้ามไม่ให้ชายคนนั้นเข้ามาในร้านอีก อัสสุมานก็เลยถามกับเดนิสว่าทำไมต้องห้ามด้วย หรือว่าเขาเองรู้สึกหึงเธอขึ้นมา เดนิสนั้นก็เลยปฏิเสธว่ามันไม่ใช่แบบนั้น เขาก็แค่รู้สึกว่าชายคนนั้นเป็นคนไม่ดีก็เท่านั้นเองอัสสุมานก็เลยพูดขึ้นมาว่าเดนิสไม่รู้สึกเหรอว่าระหว่างเขากับเธอมีความเข้ากันได้ดี แล้วอัสสุมานก็เลยถามกับเดนิสว่าทำไมไม่ลองมาคบกันดูล่ะ เดนิสนั้นก็นิ่งแล้วก็เงียบก่อนที่เขาจะบอกว่าเขาทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะว่าเขาคิดกับอัสสุมานแค่เพื่อนเท่านั้น และอัสสุมานก็เป็นเพื่อนที่ดีสำหรับเขา ซึ่งเมื่อพูดเสร็จเดนิสก็ได้ขอตัวเข้าไปในครัวก่อน แล้วหลังจากนั้นอัสซุมานก็เลยอยากจะลองใจเดนิส แล้วก็ทำให้เขาหึงเล่น เธอก็เลยเดินเข้าไปหาชายคนนั้น แล้วก็พูดคุยกันอย่างสนิทสนม ซึ่งชายคนนี้ก็มีชื่อว่ามูซาเฟอร์ และเมื่อเขารู้ว่าอัสซุมานกำลังหางานทำอยู่ เขาก็เลยเสนองานให้ไปเป็นเด็กเสิร์ฟในงานเลี้ยงของเขาหน่อย แล้วมูซาเฟอร์ก็ให้นามบัตรกับอัสซุมานเอาไว้ ซึ่งเดนิสนั้นก็ออกมาเห็นพอดีนะครับว่าอัสซุมานกำลังคุยอยู่กับมูซาเฟอร์ เขาก็เลยไม่พอใจอย่างมาก แล้วก็เลยรีบเข้าไปไล่มูซาเฟอร์ให้ออกไปจากร้านซะ แล้วก็ห้ามมายุ่งกับอัสซุมานอีก แล้วเดนิสก็ได้บอกกับอัสซุมานด้วยความหงุดหงิดว่าห้ามติดต่อกับมูซาเฟอร์ไปเด็ดขาด เพราะว่าเขาดูอันตรายเกินกว่าอัสซุมานจะเข้าไปยุ่งด้วย อัสซุมานก็เลยฉีกนามบัตรของมูซาเฟอร์ทิ้งให้กับเดนิสดูเพื่อความสบายใจนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเธอก็แอบเก็บนามบัตรที่ฉีกไว้เอาเข้าไปในกระเป๋า และในเช้าวันต่อมาอัสซุมานก็เลยเล่าให้กับฟาโทสฟังนะครับว่าเดนิสจะต้องชอบเธอแน่ๆ ไม่อย่างนั้นเขาจะแสดงท่าทีหึงหวงเธอแบบนั้นออกมาทำไม แล้วทันใดนั้นเองเดนิสก็ได้โทรมาหาอัสซุมานแล้วก็บอกว่าเขาจัดการจ่ายหนี้ของทางมหาวิทยาลัยให้เธอเรียบร้อยแล้วอัสซุมานได้ยินแบบนั้นก็เลยดีใจมาก และมันก็ยิ่งทำให้เธอคิดไกลมากกว่าเดิมไปอีกว่าเดนิสจะต้องชอบเธอแน่นอนจากนั้นต่อมาฟาโทก็ได้นั่งคุยกับนางเอก ซึ่งนางเอกก็ได้เล่าเรื่องเพลินที่มาที่บ้านเมื่อวานนี้ให้กับฟาโทฟังนะครับ พร้อมกับบอกว่าเพลินเนี่ยแอบเอารูปคู่ของเธอกับพระเอกมาซ่อนไว้ในหนังสือเพื่อจะให้นางเอกเห็นอีกด้วย นางเอกก็เลยรู้สึกว่าเพลินเนี่ยร้ายกาจจริงๆ แล้วก็ดูเหมือนว่าเพลินกำลังจะมีแผนอะไรบางอย่างอยู่แน่ๆ โดยหลังจากนั้นพระเอกก็ได้ไปที่บริษัทเพื่อประชุมเปิดโปรเจกต์ใหม่นะครับ แต่ว่าเขาเองก็ต้องตกใจมากที่เห็นเพลินเข้าร่วมการประชุมด้วย ซึ่งเพลินนั้นก็มาตามแผนที่ฮาคานได้บอกกับเธอเอาไว้ จนเมื่อประชุมเสร็จพระเอกก็เลยเข้าไปถามกับเพลินว่าทำไมเธอถึงมาอยู่ที่นี่ เพลินก็เลยบอกว่าเธอสนใจโปรเจกต์ใหม่ที่บริษัทพระเอกกำลังจะเปิด แล้วเธอก็อยากจะให้บริษัทของเธอมาร่วมโปรเจกต์นี้ พระเอกได้ฟังก็เลยรีบปฏิเสธ เพราะว่าในใจของเขาก็ไม่อยากจะให้มันเกิดเรื่องขึ้น แต่ว่าเอนจินก็ได้บอกว่าไม่สามารถทำแบบนั้นได้ ทางบริษัทจะต้องเปิดโอกาสให้กับบริษัทอื่นเท่าๆกัน พระเอกก็เลยไม่มีทางเลือก ก็เลยต้องยอมให้เพลินเอาบริษัทของเธอมาเข้าร่วมด้วยในโปรเจกต์นี้และในระหว่างนั้นนางเอกก็ได้รอคนจากนิตยสารที่จะมาถ่ายสัมภาษณ์ในร้านของเธอนะครับ ซึ่งเธอก็ได้บอกกับพระเอกให้รีบมาด้วยเพื่อจะได้สัมภาษณ์ แต่ว่าก่อนหน้าที่คนของนิตยสารจะมาก็ได้มีกลุ่มลูกค้าที่เป็นคุณป้าเข้ามาเต็มร้าน แถมยังร้องเพลงกันเสียงดังเหมือนปาร์ตี้หลังเกษียณเต็มร้านไปหมด นางเอกก็เลยไม่สามารถไล่พวกป้าๆนั้นไปได้ เธอก็เลยต้องพยายามไม่ให้คนของนิตยสารมาเห็นภาพนี้ ซึ่งมันก็อาจจะทำให้ร้านของเธอนั้นเสียชื่อเสียงได้ จากนั้นทางด้านเพลินก็ได้ขอให้พระเอกพาเธอไปเคารพหลุมศพของเดเมียและเซเนฟหน่อย พระเอกนั้นก็ปฏิเสธไม่ได้ก็เลยจำใจต้องพาเพลินไปนะครับ จนเมื่อเขาเสร็จธุระก็รีบขับรถกลับมา แต่ก็ดันมาเจอรถติดทำให้กว่าจะถึงร้านของนางเอกคนของนิตยสารก็กลับกันไปหมดแล้วนางเอกก็เลยโกรธพระเอกอย่างมากทั้งที่เธอเองก็ย้ำนักย้ำหนาว่าให้พระเอกเนี่ยรีบกลับมาให้ทันนะแต่ว่าพระเอกก็ดันมาสายซะได้พระเอกก็เลยอธิบายกับนางเอกว่าเขาพาเพลินไปเคารพหลุมศพของเดเมียและเซเนฟซึ่งเขาเองปฏิเสธไม่ได้แถมยังต้องมาเจอรถติดอีกนางเอกนั้นก็ไม่ฟังครับและเธอเองก็ไม่มีอะไรจะพูดกับพระเอกอีกแล้วหลังจากนั้นพระเอกก็เลยกลับไปที่บริษัทก่อนจากนั้นนางเอกก็ได้มานั่งคุยกับฟาโทสแล้วก็อาซุมานนะครับว่าตอนนี้นางเอกพยายามจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมดหลังจากที่เธอได้งานเพิ่มแล้วแล้วก็บอกกับอาซุมานว่าเดี๋ยวเธอจะจ่ายหนี้ของมหาวิทยาลัยให้อาซุมานก็เลยบอกว่าไม่ต้องแล้วล่ะเดนิสจัดการให้หมดแล้วนางเอกได้ฟังก็ตกใจมากแล้วก็ต่อว่าอาซุมานว่าไปสร้างความเดือดร้อนให้กับเดนิสเขาทำไมเธอพยายามทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เป็นหนี้กับพระเอกหรือว่าเดนิสแต่ว่าอาซุมานก็ดันมาเป็นหนี้เดนิสอีกซะอย่างนั้นนางเอกก็เลยโกรธอาซุมานมากแล้วก็บอกให้อาซุมานเนี่ยกลับบ้านไปซะเธอไม่อยากจะเห็นหน้าอาซุมานในตอนนี้ซึ่งอาซุมานเองก็โกรธนางเอกเหมือนกันที่นางเอกมาต่อว่าเธอทั้งๆที่เดนิสก็อาสาจัดการเรื่องหนี้ของเธอให้โดยเธอเองก็ไม่ได้ขอด้วยซึ่งหลังจากนั้นอาซุมานก็เลยติดต่อไปหามูซาเฟอร์แล้วก็ตกลงจะเป็นเด็กเสิร์ฟให้กับเขาส่วนนางเอกก็ได้โทรหาเดนิสแล้วก็ขอโทษที่อาซุมานทำให้เดือดร้อนแต่ว่าเดนิสก็ได้บอกว่าไม่เป็นไรหรอกเขาเต็มใจจะช่วยอาซุมานด้วยตัวของเขาเองแล้วหลังจากนั้นเพลินก็มาที่ร้านของนางเอกมันก็เลยสร้างความหนักใจแล้วก็ความเหนื่อยใจให้กับนางเอกอย่างมากในตอนนี้จนในตอนกลางคืนนางเอกก็เลยไปนั่งบ่นกับฟาโทสว่าเธอเองเนี่ยรู้สึกเหนื่อยมากเธออยากจะหนีจากทุกเรื่องราวที่ทำให้เธอเครียดซึ่งฟาโทสเองก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยได้แต่ปลอบใจนางเอกให้เธอใจเย็นก่อนในตอนนี้ต่อมาหลังจากนั้นเดนิสก็ได้โทรไปหาอาซุมานนะครับซึ่งในตอนนี้อาซุมานก็กำลังนั่งรถไปที่บ้านของมูซาเฟอร์เธอก็เลยต้องโกหกกับเดนิสว่าเธอกำลังกลับบ้านเพื่อจะไม่ให้เดนิสนั้นรู้เรื่องนี้ และเมื่ออาซุมานไปถึงบ้านของมูซาเฟอร์เขาก็ได้ขอเก็บโทรศัพท์ของอาซุมานเอาไว้โดยเขาก็ได้บอกว่ามันเป็นปาร์ตี้ส่วนตัวไม่อยากจะให้มีรูปเนี่ยหลุดออกไปไหนแล้วก็ให้เธอเนี่ยไปเปลี่ยนชุดเด็กเสิร์ฟด้วยแล้วหลังจากนั้นไม่นานเดนิสก็ได้โทรมาหาอาซุมานอีกครั้งนะครับเพราะว่าเขาก็อยากจะชวนให้มาที่บ้านแต่ว่าเขาเองก็ติดต่อไม่ได้มันก็เลยทำให้เดนิสเริ่มรู้สึกเป็นห่วงอาซุมานขึ้นมาแล้วหลังจากที่อาซุมานไปเปลี่ยนชุดเธอก็ได้รู้ความจริงนะครับว่ามูซาเฟอร์เนี่ยหลอกเธอให้มารับงานพิเศษและก็ไม่ได้ให้เธอมาเป็นเด็กเสิร์ฟในงานเลี้ยงอย่างที่เขาบอกซึ่งเมื่อรู้อย่างนั้นแล้วอาซุมานก็เลยพยายามจะรีบหนีออกจากที่นั่นแต่ว่าประตูเนี่ยก็ถูกล็อกเอาไว้ส่วนทางด้านของพระเอกเมื่อเขากลับมาถึงที่บ้านเขาก็ไม่เจอกับนางเอกแต่ว่าเจอโพสต์อิทที่นางเอกแปะเอาไว้ว่าฉันเหนื่อยฉันโกรธฉันกำลังจะไปจากที่นี่แล้วแล้ว อี พี ที่ยี่สิบเอ็ดก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี นี้ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอกจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าก็ต้องมาเจออุปสรรคใหม่เมื่อเพลินแฟนเก่าของพระเอกกลับมาแล้วมันก็เลยทำให้ความรู้สึกที่มีต่อกันเนี่ยเริ่มสั่นคลอนด้วยส่วนทางด้านอาซุมานเองในตอนนี้เธอก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงและสุดท้ายเนี่ยเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ คงต้องติดตามลุ้นกันใน อี พี หน้านะครับมีความเห็นยังไงกับ อี พี นี้ คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราเอาไว้ และถ้าอยากจะรับชมคลิปก่อนใคร กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ